นี่เรามาหากบหาเขียดกันนะคะนะทุกคน อันนี้มันก็จะเป็นแบบขนาดเล็กนิดนึงนะคะ ก็มันก็จะคล้ายๆกับไซส์เดียวกันเลยนะ อันนี้คือนี่หลังจากที่โฟโต้เสร็จเนาะมันก็จะมีแบบเออหรือว่าเขียดอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะโอ้โหดู
โอ้
คืนนี้ดูแล้วน่าจะได้เขียดเยอะนะคะเนาะเพราะว่าอันนี้อื่นนี่ไม่ไม่ค่อยเห็นอ่ะอื่นนี่ก็คือถ้ามันมีมันก็จะจะได้เราจะได้ยินเสียงเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ยินเสียงเลยส่วนใหญ่จะไปเขี่ยตัวน้อยๆเอาไปตามน้ำพริกได้นะคะ
เมื่อกี้เจอตัวหนึงไม่ไปตรงนี้แล้ว
ไหน
ไม่รู้อ่ะนี่ไง
หญ้ามันเยอะ โอ้โหกระโดดเร็วมาก
อันนี้กระโดดอยู่นะ
อันนี้ที่ที่เราได้ยินเสียงนี่มันไปเสียเขี่ยตัวน้อยๆใช่ไหมแต่เสียงแบบดังมากเลยเนาะ
เออ ใช่ใช่มาเต็มค่ะ ใช่ นี่อันนี้ก็จะไปเอออาแต่ไม่มายังไม่โตนะคะดู
ว้าว ใช่
อุ้ย
ดูคุณสาวมาจับ
กบค่ะ
คืนนี้เนาะคนเยอะส่นุกไปแบบหนึ่งนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
เราเจอตัวใหญ่นะคะ ทุกคนนู่นน่ะน้องชายวิจับอยู่ โอ้โห ดู กระดูกไปหมดแล้วว่ะ หลายตัวเลยนะคะเนอะที่อยู่ด้วยตัวเนี้ย ถ้าตัวใหญ่ตัวเล็กอ่ะ
เนี่ยโอ้ตัวใหญ่มากเลยตรงเนี้ย
เขาเล่นดูที่
ทุกคนดู
นี่
ได้สองตัวแป๊บโอ้ตัวนี้ เป็นเขียดหรือเปล่าใช่
เขียดตัวนี้ตัวใหญ่เลยใช่
ต้องหา
ไหน
โอ
เห้มือนคล้ายๆเอา
อันนี้ไม่กิน อันนี้เป็นกบ
โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
แม่อันนี้เขากินอันนี้ไม่กิน
ไม่กินเนี่ย กินแบบนี้เป็นเขียดนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาหากบอะไรบ้างก็กบไม่ใช่อึอึอ่างแล้วก็เขียด
ฝั่งนี้มีตัวหนึ่ง
ไหนฝั่งนี้
นะ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนทะเล
นู่นไง
อะไร
เวอร์จัดเลย
ว้า
โอ้โ
ว
เออ
หใช่จับเลย
อันนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก
ไปเขี่ยเนาะ
ใช่เป็นเขียดใหญ่
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไปเขี่ยมากกว่า ไออืออ่านไม่ค่อยมี
อืม
เจอตัวใหญ่ตัวนึงไหนอยู่ไหน โอ้โห
ป้าอิลี
นี่ใครเป็นคนจับอ่ะ
อ้าวว่าว่า
ไม่รู้จับเลย
เอาเดรีบจับแล้วเดี๋ยวมันก็จะกระโดดหนีอ่ะ
ดูอาโซ จับเลย
อุ้ย
เนี่ยบอก ว้าว
ก็จะดีๆนะคะ
เฮ้ย
อุ้ย
เอาเราไปแล้วไปแล้วไปรุ่น
เอางั้นถ้ากูเอา
เอา
จะดีๆ
ไปแล้ว
โอเค ได้ยินเสียงไหม
อุ้ยมีจักรจันทร์ด้วยอ่ะ
ก็กระจาย
ใช่ อุญญูจักรจันทร์กับโตลำโล
อ๋อ
นี่คือแล้วฉันจะโซ
นี่ไงก็จะ
ปีนี้เนี่ยไม่มีเลย
ก็จะเป็นนี้
ตัวใหญ่เลยเนาะ
ใช่
จักรจันทร์จ้า ที่ไหน
ที่ชายแดนไง
ไหน
โอ้โห
ไหน
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
โอ้
ใช่ ใช่เหรอ
ไป
โอ้โห
อันนี้คืออึ่งอ่างของแต้เลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอ้ย
เขี่ยเต็มเลยอ่ะ
ใช่แต่ตัวใหญ่ก็มีนะปูปูกันนะคะ
ใช่
มาเลย.